สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยกไอทีจะพามาทำข้าวผัดไข่ทำง่ายๆเป็นเมนูสู้วิกฤตค่ะ ใช้ของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ข้าวเป็นข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อวาน แล้วก็มีไข่ แล้วก็เอามาทำได้แล้วค่ะ ก่อนอื่นเราก็ให้ นำ น้ำมันพืช กับเกลือแกง มาคลุกกับข้าว ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เพราะเวลาเรานำไปผัดมันก็จะไม่ติดกระทะและอีกอย่างรสชาติของความอร่อยความนัวจากเกลือมันก็จะเข้าไปในข้าวทุกเม็ดเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลาง นำน้ำมันพืชลงมาอีกประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เราใช้น้ำมันไม่เยอะ แล้วก็ ค่อยนำกระเทียมสับลงมาผัดให้หอม ตอกไข่ใส่ลงไปไข่ที่บ้านมีเป็นไข่เป็ด เราใช้เป็นไข่เป็ดสองฟองนะคะ เพื่อนๆมีไข่ไก่ก็ใช้เป็นไข่ไก่ได้ค่ะ แล้วก็ผัดคั่วไข่กับน้ำมันให้สุกดีก่อนค่ะ นำข้าวสวยที่เราคลุก น้ำมันกับเกลือเอาไว้ลงมาผัดกับไข่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เคล็ดลับดีๆที่มาแบ่งปันนั่นก็คือ การ คลุกข้าวสวยกับน้ำมันพืชไว้ก่อนนำมาผัดนะคะ มันจะทำให้ข้าวไม่ติดกระทะค่ะ ผัดได้ง่าย ซึ่งข้าวที่ใช้นี่เป็นข้าวที่ออก เหนียวๆนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวใหม่มันจะผัดยาก ถ้าเราคลุกน้ำมันเอาไว้ จะช่วยทำให้ข้าวนั้นไม่ติดกระทะ เป็นเทคนิคที่แม่บ้านก็ ทำแล้วก็ได้มาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ไปก็ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำตาลทรายขาวกับ ชูรสนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่ทานได้แล้วก็มาเติมความอร่อยให้กับข้าวผัดง่ายๆของเราด้วยแครอทหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ก็ช่วยทั้งความอร่อยได้วิตามินแล้วก็ สีสันที่น่ารับประทานด้วยนะคะ เราผัดแค่ให้แครอทสุกนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ น่ารับประทานไหมคะ ข้าวผัดแบบนี้นิยมเอามาเสิร์ฟหลัง โต๊ะจีนเขาจะ ส่งข้าวผัดเป็นก่อนที่จะเป็นของหวานนะคะ ท้ายๆเลย ข้าวผัดแบบนี้คือสามารถทานกับอาหารเคียงกับอาหารอย่างอื่นได้ค่ะ เป็นสูตรที่คุณอาสอนให้นะคะ คุณอาเป็นเชฟ ทำอาหารเก่งมากๆ แม่บ้านจากทีก็มาทำให้ลูกๆทานแล้วก็ชอบกัน ทำง่ายด้วยนะคะ สู้วิกฤตช่วงนี้ได้เลย ประหยัดใช้ไข่แค่สองฟอง อร่อยมากๆด้วยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ถ้าชอบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยกทีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ